สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ 11 การจัดการ การต่อสู้เริ่มขึ้นทันทีเฮฟวี่แอโร่ teleport ไปข้างๆอีกาดำทันทีและเกือบจะพร้อมกันหนึ่งในพี่น้องคิวเจใช้การล็อกพื้นที่ ข้างหลังเขาพี่น้องทั้งสองมีเปลือกหุ้มเกราะหนาทึบกลายเป็นเหมือนป้อมปราการสองแห่ง ก้อง พื้นที่สั่นสะเทือนเมื่อพี่น้องทั้งสองเป็นเหมือนป้อมปราการที่เคลื่อนที่ได้สองแห่ง กดดันพื้นที่รอบๆและโจมตีเฮฟวี่แอโร่ อีกาดำจัดการกับเบลดริเวอร์อย่างมากที่สุดเราสามารถเก็บเฮฟวี่แอโร่ไว้ได้สักพักคุณต้องจัดการมันให้เร็ว นักรบทั้งสองสื่อสารอย่างเร่งด่วน เมื่อเฮฟวี่แอโร่ teleport อีกาดำและหลัวเฟิงก็เริ่มต่อสู้ในทันทีเช่นกัน จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดนี้อาศัยคริสตัลเทพเปลวไฟเพื่อฆ่าเพอร์เพิลคล็อกและบังคับเฮฟวี่แอโร่ให้อยู่ในอาการโคม่ากลายเป็นที่รู้จักจากการต่อสู้ครั้งนั้น การป้องกันของเขามีพลังมากกว่าขีดจำกัดของจักรพรรดิทั่วไป และดาบของเขาก็ทรงพลังเช่นกันสังหารจักรพรรดิ10 องค์พร้อมกันฟันเพียงหนึ่งครั้ง อีกาดำมีข้อมูลมากเกี่ยวกับข้อมูลของจักรพรรดิเบลดริเวอร์ การต่อสู้ที่ทำให้เขาโด่งดังได้แผ่ขยายไปไกลและกว้างไกล จากการต่อสู้ครั้งนั้นทุกคนรู้ถึงการป้องกันอันทรงพลังของเขา เขาสามารถทนต่อการระเบิดของผลึกเทพเปลวไฟที่แข็งแกร่งที่สุดได้ ประการที่สองใบมีดของเขาเป็นแบบพิเศษและควรเป็นอาวุธพิเศษสองประเด็นนี้แสดงให้เห็นสิ่งหนึ่ง ซึ่งก็คือแม่น้ำเบลดนั้นมั่งคั่งมากด้วยคริสตัลเทพแห่งเปลวไฟที่แข็งแกร่งที่สุดและใบมีดพิเศษ พวกมันล้วนเป็นจุดแข็งจากภายนอก การโจมตีด้วยวิญญาณจะช่วยได้ มาเป็นทาสของฉันซะ ดวงตาสีเขียวหยกของอีกาดำเปล่งประกายด้วยความบ้าคลั่งขณะที่เขาจ้องมองไปที่หลัวเฟิงที่อยู่ห่างไกลออกไป ปล่อยภาพลวงตาทันทีเทคนิคที่มองไม่เห็นส่งผ่านเกราะทั่วไปของหลัวเฟิงทันที แต่พลังของมันลดลงอย่างมากก่อนจะเข้าสู่ร่างกายของเขา แกนภายในของเขาก่อตัวเป็นอสูรเทพมายาวนาน สัตว์ร้ายเขาเดียวที่มีแขนขาหนาและหางยาว เทพสัตว์ร้ายขนาดเล็กนี้มีหอคอยไข่มุกอยู่รอบตัว อย่างไรก็ตามการโจมตีด้วยภาพลวงตานี้ไม่เพียงพอ เทพอสูรปลดปล่อยหนึ่งในสี่เทคนิคของหนานเซินเจ็ดรูปแบบ เทพอสูรคำราม ด้วยพลังจิตและจิตสำนึกอันทรงพลัง เสียงร้องนี้มีพลังมหาศาล ภาพลวงตาก็กระจัดกระจายไปในทันที ไป หลัวเฟิงปล่อยลูกบอลสีดำหกลูกในมือซ้ายของเขา ทุกตัวมีขนาดประมาณหินอ่อนและการแกะสลักกดก็ส่องสว่างอยู่บนนั้น ลูกบอลสีดำที่ดูเหมือนปกติทั้งหกนี้ ใครจะไปคาดหวังว่าพวกมันจะเป็นดาวปิดผนึกที่น่าสะพรึงกลัวอย่างเหลือเชื่อ สิ่งเหล่านี้มีพลังมากกว่าดาวปกติมาก อย่างไรก็ตามลูกบอลสีดำเหล่านี้ที่มีขนาดเท่าลูกแก้วดูธรรมดา ด้วยพลังวิญญาณอันทรงพลังของเขาที่กระตุ้นลูกบอลทั้งหกพวกมันจึงบินเป็นเส้นตรงอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าพุ่งตรงไปที่อีกาทมิฬ วิญญาณมายาของข้ากระจัดกระจายไปแล้ว ลูกแก้วทั้งหกลูกนั่น ไม่ดีแล้ว อีกาดำเห็นลูกบอลสีดำพุ่งมาที่เขาทำให้เกิดรอยกรีดบางๆในพื้นที่ขณะที่มันบิน เกือบจะเหมือนกับทางเดินที่เปิดออก เพื่อให้ลูกบอลลอยผ่านไปอีกาดำจะไม่เข้าใจความหมายนี้ได้อย่างไร อีกาดำต้องการหลบหลีกแต่ลูกบอลสีดำนั้นเร็วมากแม้แต่ปีกของฉีวูก็ไม่สามารถหลบมันได้ท้ายที่สุดแล้วอาวุธวิญญาณนั้นเร็วกว่านักรบ ดังก้อง อีกาดำกวัดแกว่งโล่สีขาวแปลกๆเมื่อลูกบอลสีดำลูกแรกกระแทกโล่ด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัว ด้วยการกระแทกแขนอีกาดำที่ใช้ในการควงโล่ถูกทุบลงไป ในเวลาเดียวกันลูกบอลลูกที่สองก็พุ่งเข้าใส่โล่ ก้อง โล่ถูกกระแทกลอยไปกับลำแสงที่หายไปในหิมะอันกว้างใหญ่ ดังก้อง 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 สี่ลูกติดต่อกันที่ตามมาตีร่างของอีกาดำแม้ว่าเขาจะต่อสู้อย่างหนัก แรงจากลูกบอลก็น่ากลัวกระทบร่างกายของเขาอย่างแรงสิ่งนี้แข็งแกร่งกว่าการโจมตีใด ๆ ที่เขาเคยได้รับมา จากนั้นกระดูกและกล้ามเนื้อของเขาแตกสลายในทันที จิ เขาพ่นเลือดออกมาจากภายในเลือดเปื้อนร่างกายที่แตกสลายของเขา อย่างไรก็ตามในเกือบชั่วขณะร่างกายของเขาก็ฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ ไม่มีประโยชน์ร่างกายอมตะของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ไม่ง่ายนักที่จะทำลาย เขาจ้องไปที่หลัวเฟิงที่อยู่ห่างไกล โม่จือหอน ดังก้อง การโจมตีด้วยวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวได้เจาะเกราะทั่วไปของหลัวเฟิงทันที แต่ 90% ของมันถูกกระจายหลังจากนั้นด้วยเสียงสัตว์เดรัจฉานภายใน มันก็กระจายไปเกือบหมดไม่แม้แต่จะแตะต้องตัวเทพอสูรความเสียหายไม่มี หลัวเฟิงพอใจมากภายใน ความแข็งแกร่งของแผนที่ดาวนั้นทรงพลังจริงๆ ฉันยังไม่ได้ปล่อยพลังที่แท้จริงเลย แค่ใช้พลังแห่งจิตสำนึกของฉันและดวงดาวที่ผนึกทั้งหกเพียงลำพัง แค่นั้นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เขาไม่สามารถปกป้องได้ ดาวปิดผนึกจำนวนมากมีพลังมากกว่าดาวปกติมากเพียงแค่ผลักมันด้วยจิตสำนึกและพลังใจของเขาก็ทำให้มีความแข็งแกร่งมาก การทดลองนั้นทำให้เขาพอใจอย่างไม่น่าเชื่อนี่คือประโยชน์ของสมบัติที่แท้จริงเมื่อเทียบกับปีกของฉีวูการรวมดาวที่ผนึกไว้กับแผนที่ดาวนั้นง่ายกว่าในการปลดปล่อยความแข็งแกร่งที่มากขึ้นในแง่ขององค์การควบคุมมันยากพอๆกับสมบัติที่แท้จริงแต่ความแข็งแกร่งของมันนั้นไม่ธรรมดา การทดสอบเสร็จสิ้นเริ่มการล่าเขามองไปที่อีกาดำที่อยู่ห่างไกลและควบคุมลูกบอลสีดำ6ลูกกฎที่สลักบนพื้นผิวของพวกเขาสว่างขึ้นในเวลานี้กระตุ้นกฎจักรวาลทันทีในชั่วพริบตาฉายภาพขนาดยักษ์ของเทพสัตว์อสูรขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้น เฉพาะกรงเล็บขวาของมันเท่านั้นที่มีลูกบอลหอกลูกรวมกันอยู่ที่นั่นและการฉายภาพก็แตกต่างอย่างไม่น่าเชื่อ กรงเล็บฉีกฟ้าของสัตว์เดรัจฉานแม่น้ำเบลดนี้เป็นที่รู้จักจากฝีมือดาบของเขาไม่ใช่หรืออีกาดำก็หวาดกลัวพลังแห่งกฎหมายมากมายจากลูกบอลทั้ง6ลูกทำให้เกิดพลังมหาศาล กรงเล็บขนาดใหญ่ฉีกลงและเขาถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในทันทีกรงเล็บอันทรงพลังก็ผ่าเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ในระยะไกลดวงตาของหลัวเฟิงเป็นประกายเมื่อเห็นตอนนี้ ลูกบอลสีดำปรากฏขึ้นที่ฝ่ามือซ้ายของเขาและลูกนี้ถูกปกคลุมด้วยชั้นของแสงสีม่วงมันถูกเคลือบด้วยพิษของเฟโมแผนที่ดาวดูดซับดาวที่ถูกผนึกนับร้อยแต่ตอนนี้เขาใช้ไปกี่ดวงแล้ว ดังนั้นเขาจึงมีดาวปิดผนึก10ดวงที่เคลือบด้วยพิษของเฟโมเป็นพิเศษ ซิ่วลูกบอลแสงสีม่วงนี้กลายเป็นลำแสงและยิงไปที่อีกาดำที่กำลังฟื้นตัวชิ้นส่วนจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังรวบรวมและก่อนที่เขาจะสามารถก่อตัวได้ลูกบอลสีดำก็พุ่งทะลุเข้าไป การโจมตีนั้นไม่นะอีกาดำรู้สึกว่าร่างกายเทพเจ้าของเขาถูกโจมตีสูญเสีย 52% ของมันในทันทีทำให้เขาตกตะลึง หนีหนีไปหนีไปเขาสื่อสารกับลูกน้องของเขาทันทีหนีป้อมปราการอีก2แห่งนักรบคิวเจียตกตะลึงปฏิกิริยาของพวกเขาก็รวดเร็วพลิกกลับและหลบหนีทันทีดังก้องอีกาดำสูญเสียพละกำลังไปมากกว่าครึ่งเมื่อพลังวิญญาณอันทรงพลังแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของเขา ผู้ควบคุมวิญญาณหลัวเฟิงจ้องมองเขาอย่างหนักปลดปล่อยเทคนิคของเขา ในแผนของเขาเพื่อควบคุมอีกาทมิฬขั้นแรกเขาต้องลดความแข็งแกร่งของเขาให้เหลือน้อยกว่า 10% ก่อนที่จะใช้การควบคุมวิญญาณเพื่อควบคุมเขาอย่างมีพลัง นี่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าเขาต้องการบังคับให้เขาอยู่ในอาการโคม่าเขาจะต้องใช้ยาพิษเฟโม2ครั้ง อย่างไรก็ตามการโจมตีแต่ละครั้งสามารถทำลาย 30-80% ได้ในคราวเดียวและเขาไม่มีทางควบคุมประสิทธิภาพได้อย่างแม่นยำด้วยลูกบอล2ลูกที่โจมตีอีกาดำอาจทำให้เขาล้มลงทันทีแม้ว่าเขาจะโชคดีและศัตรูถูกบังคับให้อยู่ในอาการโคม่า อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะควบคุมผู้ไม่ตายที่โคม่าได้ เขาจะใช้องค์ประกอบผสมกว่า100,000 ล้านเพื่อฟื้นฟูเขาหรือไม่ สำหรับหลัวเฟิง การใช้จ่ายจำนวนมากเพื่อธาตุอมตะนั้นไม่คุ้มค่าเลย ท้ายที่สุดเขามี Heavy Arrow แล้ว วิธีที่ดีที่สุดคือการพึ่งพาพิษระหว่างการโจมตีครั้งแรกและทำให้เขาต้องสูญเสียอย่างหนัก หลังจากนั้นใช้การควบคุมวิญญาณกับเขา พลังใจของฉันแข็งแกร่งมาก ด้วยจิตวิญญาณของนายพลช่วย ความแข็งแกร่งในปัจจุบันของอีกาดำนี้ไม่ถึง 10% ของพลังทั้งหมดของเขาฉันหวังว่าฉันจะทำได้สำเร็จ หลัวเฟิงใช้พละกำลังเต็มที่และจ้องมาที่เขา เริ่มบุกรุกจิตวิญญาณของเขา ร่างของอีกาดำตกลงมาจากกลางอากาศและตกลงสู่หิมะโดยไม่เคลื่อนไหวเลย อย่างไรก็ตามจิตวิญญาณของเขากำลังมีส่วนร่วมในการต่อสู้อันทรงพลัง พยายามจะควบคุมฉันเหรอไม่ ไม่ ไม่ ฉันยอมล้มดีกว่ายังมีโอกาสฟื้นคืนชีพหากฉันถูกควบคุมก็ไม่มีความหวังว่าจะฟื้นคืนชีพได้เลย หยุด หยุด เขาร้องโหยหวนภายในขณะที่วิญญาณทั้งหมดของเขากำลังดิ้นรนอย่างบ้าคลั่ง ในที่สุดก็ทำลายการควบคุมของหลัวเฟิง ระเบิด ทันทีที่เขาหลุดพ้นเขาก็ทำลายตัวเองทันที พลังอันน่าสะพรึงกลัวแผ่ซ่านไปทั่วทุกทิศทางทันที ครอบคลุมพื้นที่ต้องห้ามทั้งหมด หิมะที่กว้างใหญ่ก็ลดลงจนเหลือเพียงความว่างเปล่าในทันที แม้แต่พี่น้องคิวเจียสองคนก็ยังได้รับบาดเจ็บจากมันสำหรับหลัวเฟิงและเฮฟวี่แอโร่พวกเขาไม่ได้รับอันตรายใดๆ ฉันล้มเหลว เขายืนอยู่ในอวกาศไม่แม้แต่จะมองดูสิ่งของที่อีกาดำทิ้งไว้แต่ถอนหายใจ การควบคุมความแข็งแกร่งที่ไม่มีวันตายนั้นยาก ความแข็งแกร่งการวางแผนและโชคฉันไม่สามารถจัดการสิ่งเหล่านี้ได้ ผู้เชี่ยวชาญ แอโร่กล่าวว่า ฆ่าอีกสองคน เขาสั่งทันที ครับ เฮฟวี่แอโร่พลิกมือของเขาและเหวี่ยงใบมีดโค้งที่ปกคลุมไปด้วยแสงสีม่วง วิ่งไปที่นักรบคิวเจียที่ได้รับบาดเจ็บสองคน